สวัสดีครับ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนติดกันขโมยรุ่นใหม่นะครับ ขั้นแรกนะครับ กดเปิดนี้ออกนะครับ เปิดฝาตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ด้านขวานะ
แนะนำรถเขาด้วยสิ ตอนนี้เรา
อันนี้อันนี้คือกันขโมยรถยนต์นะครับ
ทำกับรถ
แต่เราจะมาติดรถมอเตอร์ไซค์เนาะ
รถมอไซค์รุ่น
รุ่นดีมนะครับ ขั้นขั้นแรกนะครับผมต้อง
ดีม
ถอดน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับน็อตแบตเตอรี่เนาะ จริงกันขโมยมีหลายรุ่นนะครับ แต่เรายังไม่ได้รีวิวกันครบหมดนะ เตรียมใช้กันเนาะ ก็ร้านเราสามารถจะลองของพวกใหม่ๆกันนะเนาะ ปุ๊บนะครับมันก็จะออกมา นี่คือแบตเตอรี่นะครับ
เอาแบตเตอรี่ออกมาครับ แบตแห้ง
อืม รู้ได้ไงวะเนี่ย นี่ขั้วลบนะครับ นี่ขั้วบวก ผมก็จะแกะขั้วบวก อ่าขั้วบวก ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นทดสอบนะครับ แต่ขโมยเรามีแค่นี้เองนะครับ ง่ายไหม
ดูดูกันขโมยนะครับ
ที่จริงนี่คือของรถยนต์นะครับ เราอันนี้คือมันดัดแปลงเนาะ ใส่มอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ว่าจะ
นี่ครับ
work หรือเปล่า แต่นี่ลองกันก่อน ไม่ลองไม่รู้นะ นี่ขั้วบวกนะครับ มันก็จะมีสองต่อให้สองเส้นบวกลบ
เส้นดำกับเส้นแดงครับ
ใช่
เส้นแดงบวกเส้นดำลบครับ
ใช่ ต่อเข้าไปในแหวนนะครับ เส้นแดงนะครับ เส้นดำ ความจริงเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาติดตรงนี้นะครับ เราไปติดตรงไหนก็ได้สายไฟขั้วที่เป็น ขั้วบวกของรถนะครับ ที่มันจ่ายตลอดอะเนาะที่มันออกจากเส้นนี้มาเนาะขั้วลบนี่ก็ตัวต่อกับกาวรถก็ได้ที่จริงไม่ต้องต่อตรงนี้ก็ได้เนาะการโจรรู้เนาะ อ่าตกใจหมด
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันกำลังต่อทำงานอยู่ ไม่เห็นหน้าพี่เนาะ
เห็น เห็น เห็นแต่ใบหูแวบนึง
โอเค จริงไม่จำเป็นต้องต่อตรงนี้เนาะต่อไปขั้วแดงของรถตัวไหนก็ได้เนาะซ่อนไว้ไม่ให้โจรรู้พวกนี้กัน อันนี้ นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ
ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้คือ ส่งรัศมีหนึ่งกิโลนะครับ คืนตำรวจเลย นี่พวกนี้คือของรถยนต์นะครับเอามาใส่นะ อ่านี่
รีโมทครับ
รีโมทมานะครับเป็นใหม่เป็นระบบชิปนะครับจะเปิดให้ดูนะ
สวยด้วย
เป็นรีโมท ปึ๊บไฟออก
ไฟออกตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะกดล็อกนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สมมุตินะครับ อ่าเราจะเอารีโมทนี่เก็บไว้ก่อนนะครับ สมมติผมจะเอากุญแจรถนะครับเสียบ สมมติมีคนมาขโมยรถเราอันนี้ผมกดล็อกไว้ละ ไม่ใช่ของผมนะครับเปิดปุ๊บ ใส่เกียร์ว่าง รถร้องเลยครับ ไม่เป็นไร อยู่ๆมีคนมาเปิดกุญแจรถเรารถร้อง อันนี้จะส่งถึง เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราปิดเสียงมาก่อน อันนี้ก่อน นี่ก็จะร้องนะครับเมื่อกี้มันร้องเนาะ
ครับผมเดี๋ยวลองติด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 
อ่านี่ก็จะร้องเตือนเราด้วย เราจะเซ็นเซอร์มันครับ ต้องปิดกุญแจก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็ไม่ร้องนะครับก็คือ กดล็อกไว้อยู่ๆมีคนมาเปิดรถก็จะร้องแล้วจะร้องเตือนที่รีโมทด้วย มันจะหยุดต่อเมื่อมากดปลดล็อก กดล็อก แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อ ต้องกดตรงนี้นะครับ เป็นกดปลดล็อกตรงนี้เหรอ
กดล็อกล่างสุด
โอเคนะครับเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งปิดเลย